ก่อนอื่นนะคะไปติดตามในเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีห่วงเป็นอย่างมาก ก็คือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะเป็นห่วงสุขภาพของประชาชนหลังจากที่ฝุ่นในพื้นที่ภาคเหนือเกินค่ามาตรฐานนะคะ ได้มีการสั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศ ตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจติดตามแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้กล่าวถึงกรณีปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ภาคเหนือและในจังหวัดเชียงใหม่ที่มีความสูงนะคะติดอันดับสองของโลก ว่าได้มีการกำชับนะคะให้ติดตามสถานการณ์ตลอดเวลา แล้วก็ได้โทรไปสั่งการให้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งในวันที่ สิบหก มีนาคมที่จะถึงนี้ ท่านนายกเองนะคะจะเดินทางลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างนี้เองค่ะท่านพยายามให้ทุกหน่วยงานนะคะร่วมกันแก้ไขปัญหา ซึ่งหากดูจากแผนที่จุดความร้อนแล้วเนี่ยจะพบว่าฝุ่นส่วนใหญ่เนี่ยมาจากประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ก็ได้มีการหารือร่วมกับนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาว เกี่ยวกับการผลักดันแล้วก็แก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดน จากการเข้าประชุมสุดยอดอาเซียนออสเตรเลียที่ผ่านมา ซึ่งก็มีการสั่งการให้นายจักรพงษ์แสงมณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้มีการตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจขึ้นมาพูดคุยรายละเอียดในเรื่องของดังกล่าวนี้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
โดยสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่หนึ่งวันนี้นะครับคุณภาพอากาศอยู่ในระดับที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพถึงมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับขณะที่ในพื้นที่สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่สามครอบคลุมห้าจังหวัดในวันนี้นะครับก็คุณภาพอากาศนั้นมีผลกระทบต่อสุขภาพได้แก่นะครับอย่างเช่นจังหวัดสุโขทัยจุดความร้อนนะครับจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบสอง จุดแล้วก็พบมากในจังหวัดที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับโดยมีการคาดการณ์ฝุ่นละอองในพื้นที่ภาคเหนือเจ็ดวันล่วงหน้าจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังคุณคุณภาพอากาศนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพก็ได้แก่จังหวัดลำปางลำพูนเชียงรายตากเชียงใหม่พะเยาซึ่งข้อแนะนำในช่วงนี้นะครับจะต้องเพิ่มความเข้มข้นของมาตรการจัดการทุกแหล่งกำเนิดแล้วก็งดการเผาในที่โล่งแล้วก็มีการเน้นย้ำให้ประชาชนในพื้นที่ป้องกันตัวเองแล้วก็ลดการสัมผัสฝุ่นละอองหมอกควันครับ